บุญข้าวจี่ จังหวัดมหาสารคาม บุญข้าวจี่มาจากความเชื่อทางพุทธศาสนา ที่หญิงคนหนึ่งทำข้าวจี่ไปถวายพระพุทธเจ้า เนื่องจากนางไม่มีสิ่งใดไปถวาย แต่พระพุทธองค์หยั่งรู้จิตใจของนาง การถวายข้าวจี่ในคราวนั้น ส่งผลให้นางได้รับอานิสงส์ผลบุญมาก ด้วยเหตุนี้ในช่วงเทศกาลบุญเดือนสาม ชาวอีสานจะทำข้าวจี่ไปถวายพระจนถึงทุกวันนี้ ประเพณีอีสาน บุญข้าวจี่ เดือนสาม หรือวันเพ็ญเดือนสาม จะมีการทำบุญข้าวจี่และบุญมาฆบูชา โดยประเพณีการทำบุญข้าวจี่จะเริ่มขึ้นในตอนเช้า โดยใช้ข้าวเหนียวปั้นใส่น้ำอ้อยหรือน้ำกะทิ นำไปจี่บนไฟอ่อนและชุบไข่ไก่ แต่บางแห่งก็ร่วมกันนำข้าวและฟืนไปรวมกันที่วัดเพื่อทำข้าวจี่ เพราะถือว่าเป็นการร่วมกันทำบุญและสามัคคีกันมากขึ้น นอกจากนี้อาจนำข้าวเกรียบย่างไฟพอง เมื่อสุกแล้วจึงนำถวายพระ เมื่อพระฉันเสร็จแล้วจะมีการฟังเทศน์ฉลองข้าวจี่และรับพร ในจังหวัดมหาสารคาม อำเภอที่ทำบุญข้าวจี่โดดเด่นที่สุด คือ อำเภอแกดำ อำเภอนาเชือก อำเภอกันทรวิชัย วัตถุดิบที่ใช้ในการทำข้าวจี่ ไข่ไก่ ข้าวเหนียวนึ่งสุก พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว กะทิ ใบตอง ตะแกรงและเตาถ่าน วิธีการทำข้าวจี่ จุดไฟก่อเตา ขั้นตอนที่ 1 ตอกไข่ไก่ใส่ถ้วย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทย 1/2 ช้อนโต๊ะ และตีส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 2 ใส่ข้าวเหนียวลงไปในถ้วยที่เตรียมไว้ จากนั้นใส่กะทิ และนวดให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 3 เมื่อนวดข้าวเหนียวเสร็จแล้ว ให้ปั้นข้าวเหนียวเป็นก้อนกลมแบนๆ ขนาดตามต้องการ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อปั้นข้าวเหนียวเสร็จ ให้นำไปย่างไฟอ่อนๆ ให้เกรียมเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 5 จากนั้นนำข้าวที่จี่ไว้มาชุบไข่ไก่ที่เตรียมไว้ทั้งสองด้าน แล้วนำไปย่างไฟอ่อนอีกครั้ง ขั้นตอนที่ 6 ย่างให้มีสีเหลืองอ่อนและเกรียมเล็กน้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทาน